เรื่องราวการย้ายทีมในตลาดนักเตะพรีเมียร์ลีกช่วงซัมเมอร์นี้ดูเหมือนจะจบลงอย่างดราม่าเมื่อนิโคลัส แจ็คสันกองหน้าทีมชาติเซเนกัลของเชลซี ตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเห็นใจสุดๆ หลังจากดีลย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกที่ดูเหมือนจะเรียบร้อยแล้วกลับต้องล้มพับกลางคันอย่างกระทันหันสถานการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อกุนซือคนใหม่ของสิงห์บลูเอนโซ มาเรสกาออกมาประกาศอย่างชัดเจนว่าแจ็คสันไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีม หลังจากสโมสรคว้าตัวชูเอาเปโดรและเลียมดีและปะเข้ามาเสริมทัพทำให้แจ็คสันต้องมองหาทีมใหม่ และบาเยิร์นมิวนิกก็ยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามาเชลซีและบาเยิร์นตกลงกันได้แล้วในข้อเสนอยืมตัว 13 ล้านปอนด์พร้อมออปชั่นซื้อขาดที่ 56 ล้านปอนด์และทุกอย่างก็ดูเหมือนจะลงตัว แจ็คสันเดินทางไปถึงมิวนิกพร้อมเอเจนต์เพื่อเตรียมตรวจร่างกายกับทีมเสือใต้แล้วโดยซ้ำจุดพลิกผันที่ไม่มีใครคาดคิดแต่แล้ว เรื่องราวก็กลับตาลปัตรอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อเกมที่เชลซีเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มะ 2-0 เลียมดีแลปะ ดันได้รับบาดเจ็บที่แฮมสตริงและต้องพักยาวถึง 6-8 สัปดาห์ การบาดเจ็บครั้งนี้ทำให้เชลซีตัดสินใจเรียกตัวแจ็คสันกลับมารับใช้สโมสรทันทีทั้งที่นักเตะกำลังรอตรวจร่างกายอยู่ที่เยอรมนีการตัดสินใจของเชลซีสร้างความไม่พอใจให้กับแจ็คสันเป็นอย่างมาก จนมีรายงานจากสื่ออย่างเดอะซันว่าเจ้าตัวโกรธจัด และไม่คิดจะเดินทางกลับอังกฤษ โดยเลือกที่จะปักหลักอยู่ที่มิวนิกต่อไปเพื่อหวังว่าจะได้ย้ายทีมให้ได้ด้านดิโอมงซี่กามาราหนึ่งในทีมงานของแจ็คสันก็โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียที่สะท้อนอารมณ์ของนักเตะได้อย่างดีเยี่ยมว่า เราไม่กลับเครื่องบินไม่เดินทางกลับอนาคตที่ยังคลุมเครือทางฝั่งมักเอเบิร์นผู้อำนวยการกีฬาของบาเยิร์นก็ออกมายืนยันสถานการณ์นี้ด้วยตัวเอง โดยกล่าวหลังเกมที่บาเยิร์นชนะเอากะ 3-2 ว่าแจ็คสันยังอยู่ที่นี่ คุณเจรจาแล้ว คุณบรรลุข้อตกลงแล้ว แต่จากนั้นก่อนตรวจร่างกาย เรื่องเหลือเชื่อก็เกิดขึ้นเชลซีแจ้งกับเราว่าพวกเขาต้องการนักเตะคืนทั้งที่เราตกลงกันได้แล้วเมื่อวาน ตอนนี้เราต้องส่งเขากลับ ผมยังมองอนาคตไม่ออกสถานการณ์ตอนนี้ทำให้แจ็คสันต้องลุ้นอย่างหนักว่าสุดท้ายแล้วเขาจะได้ย้ายทีมสมใจหรือไม่ หรือจะต้องจำใจกลับมาอยู่กับเชลซีต่อไป และนี่คืออีกหนึ่งมหากาพย์การย้ายทีมที่ต้องติดตามกันต่อไปว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรสถาบันภูมิทัศน์การเงินและการลงทุนของสโมสรยุโรป รายงานว่าขุมกำลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 2023 เป็นชุดผู้เล่นที่มีมูลค่ารวมกันสูงที่สุดในโลก โดยมีมูลค่าสูงถึงราวๆ 1,210 ล้านปอนด์ประมาณ 54,450 ล้านบาทสำหรับเจ้าของสถิติก่อนหน้าเป็นของเรอัลมาดริดในปี 2020 ที่มูลค่ารวมกันถึง 1,130 ล้านปอนด์ประมาณ 50,850 ล้านบาท อย่างไรก็ตามตัวเลขทั้งหมดยังไม่รวมนักเตะที่ซื้อเข้ามาในตลาดซัมเมอร์ปี 2023 อย่างราสมุสาฮอยลุน 72 ล้านปอนด์ 3,240 ล้านบาท เมสันเมา 55 ล้าน